ไปลูกไปย่างย่างลูกย่างย่าง ย่างลูกย่าง เจ้าคือบ่พาเฮากินแนวใหม่แหน่ เฮากินแต่กะปูคุมื้อ เอ้ยกูพาสิแตกก็สิแตกแล้วนะมึงอย่าเลือกหลายแม่โอ้ยแม่อีแม่เฮาอยากกินชิ้นดาดเฮาบ่อยากนะกะปูนั่น เฮาบ่ไปนำเจ้าเด้อ วะมึงคือว่าแนวนั้น บ่ไปนำแม่ผู้ใดสิไปนำแม่ซั้น โอ้ยเฮาบ่อยากไปไปโลดเจ้านั่น เฮาบ่อยากกะปู โอ้ย อย่าว่าแนวนั้น แม่บ่มี เฮ้ยมื้อใดก็มีแต่แต่กะปูกะปู กะปูทอดกะปูจี่กะปูลิบก็มี อีแม่เจ้าจักปีแล้วอีแม่ ฮะ โอ้ยแม่ลืมใส่เสื้อน้อยเฮ้ย บ่เป็นหยังดอกนะลูกมาพี้ลูกมาพี้แม่สิเว้าสู่ฟังมาพี้เออ โอ้ย แม่บ่จื่อแล้ว แม่บ่ได้เขียนหนังสือ แม่เขียนบ่เป็นแม่อ่านบ่ออก จักปีแม่ก็บ่รู้แม่เจ้าคือโง่แท้อีแม่ ตอนนั้นอายุสิบสองปีแม่โอ้ยส่ำนี้เจ้าก็บ่จื่อเฮายังจื่อโอ้ยเว้าหลายตามมาตามมาตามแม่มาไวๆแหน่โอ้ย ว้ายอีแม่สงสัยแม่นฮูกบแล้วนี่นะ ฮะฮูกบแท้ๆแล้วโอ้ยสิเอาอิหยังกบบ่ได้เอาเฮาบ่ได้มาขุดกบเฮามาขุดกะปูไปไปหาฮูกะปูพู้น กบน่ะบ่เอาเฮามาขุดกะปู โอ้ย เฮามาขุดกะปูนี่เห็นฮูกบนี่บ่เอาบ่อีแม่ เฮ้ยอีแม่หลอกหยังอันนี้ ว้าชู ว้า วินก็ได้อีแม่โอ้ย แม่หลอกอันนี้กินก็ได้บ่อีแม่ใส่ของนะอีแม่เนาะ โอ้ยมึงอย่าหาเฮ็ดไดผู้ใดพาพ่อพ้องบ่พากินนั่นน่ะ บ่แม่นอย่าเอาทิ่มทิ่มมามา โอ้ยมาโอ้ยมึงเห็นอีกแล้ว เจ้าก็มีเกล็ดหมานอยู่เนาะลูกโอ้ยเที่ยวแต่เห็นอยู่ เอ้ย ว้ายนั่งเทศหำปอนอยู่น่ะท่าครบแล้วท่าครบ เอ๊ะอีแม่กะปูก็ครบบ่ ฮะ ก็ครบแล้วเนาะอันนี้มันหลายตีนมันแล่นไว โอ้สิบตีนน่ะมันแล่นไวนี่ เลยบ่อีแม่ครบเลยบ่อ้าวโอ้ยอย่าลูกอย่าอย่าอย่ามันสิคบมือลูกเออ ให้แม่จัดการให้เออ โอ้ยเฮาจัดการเองก็ได้ส่ำนี้บ่ยาก เอาเซเซหนีแหน่ ญาติลูกกูกินกะปูลิบแม่อย่าบอก มานั่นนี่นี่ นี่กะปู ลูกก็สิกินลิบบ่ โอ้ย เจ้าก็ซ่างว่า ผู้ใดสิกินกะปูดิบ เจ้าก็กินแหละ เจ้าแฮ่งทรงคือ เฮ้ย ไปไป ไปเอาลูก ไปเอาของกันมาพี้ ตามแม่มา ลุกลุก อือฮึ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เลยๆ แม่เห็นอีกแล้ว เฮ้ย มึงนี่ มีเกล็ดหมานคือพ่อมึงเนาะ อุ้ย เบิ่งผมเจ้า โอ้ย รำคาญตาเด้ เอาออกให้แม่ลูก เอาออก เมี้ยนให้แม่แหน่ผมน่ะ เออ เออ เฮ้ย แม่ อีพ่อน่ะมีเกล็ดหมานอยู่ไส ฮะ อีพ่อมีเกล็ดหมานอยู่ไส โอ้ย บอกเข้ามาแล้วนะ บอกเข้ามาแหน่ ไอ้ ได้วางขานั่นเด้ เต็มมายะอยู่ ไอ้ อีแม่เจ้าก็อาบน้ำอยู่บ่ หัวเจ้าคือมีแต่เหาแท้ <laughs> โอ้ย หัวมีแต่เหานี่นะ โอ้ย โอ้ย มันตาหน่ายแฮงอีหลีนะ พวกวัง อ้า เต็มอยู่ โอ้ย เจ้าก็อาบน้ำนี่ก็วะ สกปรกแฮงอีหลีเจ้านะ โอ้ย เป็นตาหน่าย โอ้ย เฮาบ่อยากอยู่ใกล้ โอ้ย หนีเลย ขี้เดียด โอ้ย เจ้าก็เว้าใส่แม่ โตก็คือกันนั่นแหล้ว เยี่ยวใส่บ่อนนั่น โตก็บ่ซัก เอ้ย โอ้ย แม่มันเจ้าได้กบมาเบิ่ง เฮาส่องเบิ่ง โอ้ย คืออยู่แม่ คืออยู่ คืออยู่ โอ้ย คืออยู่ได โอ้ย โคตรแม่ แพมเพิร์สมาฝังไว้ โอ้ย มาพี้ลูก มาพี้ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย จกแพมเพิร์ส โอ้ย ตายแล้วอันนี้แม่นี่เว้ย โอ้ย เฮาจกแพมเพิร์ส โอ้ย อย่านะ มันพ่อแพมเพิร์สเนี่ยว่าจังไงนะ ขุดจะบ่าขุด ถล่มเบิ่งก่อน ถล่มเบิ่งก่อน คันแม่นแล้วก็อย่าขุด บ่มี บ่มี แม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะ บ่มีแพมเพิร์สหรอก ปูกะปู โอ้ย ตั๋วบ่จัก เมื่อกี้ก็ยังว่าบ่มี ยังมี ไอ้ ผู้ใดสิตั๋วลูก บ่มีหรอกลูกเอ้ย ลองจกเบิ่ง ลองจกเบิ่ง โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ตดใส่กู โอ้ย แม่งฮ้อนนี่ มึงก็ซ่างตดใส่แม่เนาะ บักห่าน้อยมึง โอ้ย เอ้ย เจ้าก็ได้ ผู้ใดสิอดอยู่ได้ ตดมันก็ตดแล้วเฮ้ย ผู้ใดสิอดตดไว้ โอ้ย นี่ ส่งจนเปียกแม่ ตดเฮาก็มีส่งเปียกๆ อ้าว จกลมเบิ่งดู ว่ามัน มึงตดตอนน่ะบ่หั่นลูก หือ ลมเบิ่ง ลมเบิ่ง ลมเบิ่งดูมือนั่น มันตดตอนน่ะบ่หั่น คืออยู่ไดเด้แม่เว้ย เอาไปถ่ายดีกว่าเฮ้ย ถ่ายอยู่ป่านะแม่ ว่าคนบ่เห็น ไป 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 ย่าง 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 โอ้ย คนสิบ่เห็นก้นเฮาบ่นี่ ลูก แม่สิพาเข้าป่าบ่อน ไปย่าง เฮาหาไม้ก่อนแม่ หาไม้ก่อน โอ้ย